จะแกะของจาก ลาซาด้า ครับ สั่งเป็นต้นไม้มา ดูซิว่ายังอยู่ครบหรือเปล่า ต้นไม้หายากเป็นว่านพญากาสัก เอาไปรับประทานแล้วหนังเหนียวนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะดูซิว่าแกยังมีชีวิตอยู่ไหม โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้พระเจ้า สั่งมาสองต้นนะจ๊ะ อืม อันนี้เห็นใบแล้ว เอ๊ะ ทำไมเหมือนจะได้มาต้นเดียวเนี่ย หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ได้มาแค่ต้นเดียวนี้ผมสั่งมาสองต้นนะ เอ่อ เข้าใจว่าต้นละห้าสิบบาทสงสัยต้อง คอมเพลนกันสักนิดแล้วมั้งเนี่ย ถือว่ายังรอดชีวิตนะครับ ไม่ตาย เดี๋ยวก็จะเอาลงดินเลยก็แล้วกัน โอเค ถือว่าผ่านส่วนเรื่องคอมเพลนของขาดเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับ
โอเค
จบ